يا الله يا رحمن يا ذا الجلال يا حي يا قيوم يا ذا الكمال. يا الله يا رحمن يا ذا الجلال يا حي يا قيوم يا ذا الكمال. يا مدبر الأكوان شيء وراء شيء، شرق وغرب ثم جنوب وشمالي شمالي شمالي.
يا الله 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 يا رحمن يا ذا الجلال يا حي يا قيوم يا ذا الكمال
يا مدبر
الأكوان شيء
ورا شيء
وغرب جنوب وشمالي
شمالي شمالي.
يا الله يا الله يا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความจำเริญความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ผู้ฟังทุกท่าน ผู้ชมทุกท่าน ขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการตักวาช่วงวิถีสลัฟโดยมีกระผมอาริฟินสวิมานและผู้ร่วมเสวนาคือท่านอาจารย์ซิรอยุดินนิมา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อาจารย์ซิรอยุดินนะ คนอาวามเนี่ยคือใครฮะ และจำเป็นต้องมีมัซฮับหรือไม่คนอาวาม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินาวะเมาลานามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัมมาบะอ์ ท่านอาจารย์อาริฟีนท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ คำว่าอาวามหรือคำว่าอามีเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็หมายถึงถ้าจะแปลด้วยรากศัพท์ก่อนเนี่ยหมายถึงบุคคลธรรมดา
ครับ
คำว่าธรรมดาเนี่ยนะครับก็คือในหลักวิชาการหมายถึงกอยรุลมุจตะฮิด คือบางครั้งเนี่ยนะครับท่านผู้ชมต้องเข้าใจอย่างนี้ว่า
อืม
นักปราชญ์เนี่ย
ครับ
อะไรที่มันขยายไปไม่ได้แล้วเนี่ย
ครับ
เขาก็ขยายคำเท่าที่ได้
ครับ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยนะครับเราพบเจอในตำราของบรรดานักปราชญ์เหล่านี้หลายต่อหลายครั้งนะครับที่เป็นสำนวนในเชิงอย่างนี้
ครับผม
อย่างเช่น ตัวอย่างที่ท่านอาจารย์อาริฟินกำลังตั้งเป็นคำถามเนี่ยแหละนะครับถ้าถามว่าอามีคือใคร นักวิชาการอุซูลุลฟิกเขาก็บอกว่าอัลอามียูกอยรุลมุจตะฮิด
อ๋อครับผม
มันก็เป็นคำนิยามซึ่งดูเหมือนกับไม่ได้ผลักนะครับไม่ได้ผลักความเข้าใจไปไหนนักแต่ลองมองดูให้ดีเนี่ยนะครับพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยใช้สำนวน
ครับผม
ใช้ถ้อยคำที่ชัดเจนแล้วว่าคนธรรมดาที่ว่านี้ คือผู้ที่ไม่ใช่นักมุจตะฮิด
มุจตะฮิด
คือผู้ที่ไม่มีคุณสมบัติจะวินิจฉัยตัวบทหลักการศาสนาได้
ครับผมแม้แม้แม้ว่าเขาจะได้รับชื่อว่าอาจารย์ก็ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
แม้จะ แปลอัลกุรอานได้แปลหะดีษได้
เราก็จะขยายความเพิ่มเข้าไปเท่านั้นเองก็คือในตำราอุซูลุลฟิกนะครับจึงบอกว่าอัลอามีกอยรุลมุจตะฮิด
ครับผม ครับผม ครับผม
ซาวาอุนกานะอาลิมันเอาไกรฮู
อืมครับผม
คืออามีที่ว่าเนี่ยคือผู้ที่ไม่บรรลุขั้นจะทำการอิจติฮาด
ครับ
แต่จะมีความรู้หรือไม่ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผมแสดงว่าคนคนอาวามเนี่ยมีทั้งคนที่ไม่มีความรู้
นะครับ
แล้วก็ผู้ที่มีความรู้ด้วยก็ถือว่าเป็นคนอาวามแต่ว่าต้องคนที่มีความรู้เนี่ยไม่ถึงขั้นระดับที่จะวินิจฉัยได้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อิจติฮาดได้
ก็คือว่าผมกับท่านอาจารย์อารีฟีเนี่ยจริงๆก็เป็นอามีในหลักวิชาอุซูลุลฟิก
อามีแน่นอนครับ ครับผมในหลักวิชาการ
นะครับไม่ใช่หลักลูกวีนะครับถ้าอย่างนั้นอาจจะถูกใช้อีกนัยยะหนึ่งว่าไปในเรื่องปัจเจกชนคนธรรมดาอีกแบบหนึ่งแต่นี่พูด
ครับผม เนี่ยหนึ่ง ถ้าเกิดตามหลักภาษาเนี่ยก็อาจจะมีเรียกว่านี่ท่านนี่คือท่านอาจารย์นะนี่
อ่า
คือลูกศิษย์นะ
ครับอย่างนั้นว่ากันไป
นี่คือตามหลักภาษาที่ที่คนอาวามทั่วไปสามัญชนทั่วไปทำการเรียกกัน
ถูกต้อง ครับ
แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่า หากว่าลูกศิษย์เรียกว่าอาจารย์คนนี้อาจารย์นั้นอาจารย์นี้ไม่ใช่หมายความว่าเขาได้อยู่ในขั้นระดับมุจตะฮิดวินิจฉัยได้แล้วไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ครับไม่ครับ
อ๋อครับผม
ไม่ครับ
ครับผม
แล้วก็ มาถึงประเด็น ที่สำคัญสำคัญกว่าการรู้จักว่าอามีนี่คือใครเนี่ยนะครับก็คือว่า
ครับ ครับ
จะต้อง มีหลักอย่างไรสำหรับคนที่ไม่ใช่มุจตะฮิดในการปฏิบัติศาสนกิจ
ครับผม ครับผม
อย่าลืมนะครับว่าท่านผู้ชมที่รักครับท่านอาจารย์อาริฟีน
ครับ
เราถูกพระผู้เป็นเจ้าสร้างมา เพื่อทำการนมัสการและจงรักภักดีนะครับ ศาสนาอิสลามเนี่ยคือศาสนาแห่งการ
ครับ
จงรักภักดีพระผู้เป็นเจ้า
ครับผม
จงรักภักดีพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยกระทำได้ด้วยการปฏิบัติศาสนกิจ
ครับ
ที่พระผู้เป็นเจ้าทรงกำหนดมา
ครับ
ผ่านมาตามหลักการผ่านมาตามคำสั่งเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานหรือคำคำสอนคำสั่งที่ผ่านพระศาสดามาก็ตาม
ครับผม ครับผม
เมื่อ ผู้ที่นับถือศาสนา อันเที่ยงแท้ จะต้องประกอบศาสนกิจเพราะจะต้องปฏิบัติตนให้เป็นไปตามคำสั่ง
ครับ
ของผู้บังคับบัญชาสูงสุดคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน
ครับผม
เราจะปฏิบัติศาสนกิจอย่างไร
อืม
และนี่ก็คือสิ่งที่เราพูดกันมาในรายการครั้งก่อนๆหน้านะครับว่า
ครับ
เราก็จะต้องมีเกณฑ์ มีกติกาในการที่จะแสดงการนมัสการหรือทำศาสนกิจเพื่อจงรักภักดีพระเจ้าของเรา
ครับผม
คนอามีนะครับก็คือบุคคลธรรมดาที่ไม่ใช่ผู้ที่เป็นนักวินิจฉัยหลักฐานศาสนาได้ด้วยตนเอง
ครับ
จึงจำเป็นจะต้องตามมุจตะฮิดในกระบวนการการนมัสการอัลลอฮ์
อืม อืมครับผม
นี่คือทัศนะของนักปราชญ์นะครับส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นแขนงวิชาใดก็ตาม
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นแขนงวิชาอุซูลุลฟิก วิชาฟิกคือบรรดาฟุกอฮะ
ครับ
แล้วก็อัลมุฮัดดิซีนนะครับคือจุมฮูรอุซูลียีนจุมฮูรฟุกอฮะจุมฮูรมุฮัดดิซีน
ครับ
จำเป็นหรือถือเป็นข้อผูกมัดสำหรับผู้ที่เป็นอามี
ครับผม
เขาจะต้องสังกัดนะครับมัซฮับหนึ่งมัซฮับใดจากบรรดามัซฮับของมุจตะฮิดครับ
จุมฮุรจุมฮุรเนี่ยก็คือแปลว่าส่วนมากใช่ไหม
ปราชญ์ส่วนมาก
ว่าส่วนมากนะฮะ
ส่วนมากครับคือมีเห็นต่างไปบ้างแต่เล็กน้อยนะครับเล็กน้อย
อืม ครับ เล็กน้อย ครับผม
ซึ่งทัศนะของปราชญ์ที่เห็นต่างไปก็ได้รับการหักล้าง
อืม
และก็ชี้แจงจากปราชญ์กลุ่มยุมฮูดนี่แหละครับ
ครับผมก็คือว่า
กลุ่มส่วนมากกลุ่มใหญ่เนี่ย
ปราชญ์ส่วนน้อยเนี่ยที่เขามีมุมมองอย่างนั้นเนี่ยเป็นมุมมองที่น้ำหนักไม่พอใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับแต่ว่า
โอ้
ในในกระบวนการความเห็นของปราชญ์เหล่านั้นเนี่ยนะครับวิชาการถูกบันทึกเก็บไว้เพื่อให้เราได้ศึกษา
ครับ ใช่
นะครับนี่ก็คือกระบวนการที่มีมารยาทมากอีกเหมือนกันสำหรับนักปราชญ์นะครับซึ่งเป็น
ครับผม ครับผม ครับ
นักปราชญ์ที่เป็นชนยุคก่อนหน้าพวกเรา
ครับ คนวามทั่วไปเนี่ยที่ตามมัซฮับเนี่ย ถือว่าเขาตามอัลกุรอานซุนนะห์หรือไม่
ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในประเด็นนี้ท่านอาจารย์อาริฟีน
ครับ
มันเป็นประเด็นที่ผมแอบติดค้างไว้ในใจเมื่อสักครู่ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นรายการมาพอดีว่า
ครับ ครับผม
ผมใช้คำว่าจำเป็น
อืม
นะครับซึ่งท่านอาจารย์อาริฟีนไม่ได้ทักท้วงด้วยแสดงว่าท่านอาจารย์อาริฟีนเห็นด้วยกับผมนะครับในข้อมูลในฐานข้อมูลที่เรามีว่า
ล่ะ ครับ
ท่านอาจารย์อาริฟีนสังกัดมัซฮับใดครับเนี่ย
ผมมัซฮับชาฟีอีฮะ
เราเป็นชาฟีอีมัซฮับัน
ครับผม
นะครับแล้วก็อัชอารีอะกีดะตันกันนะครับ
อักีดะตันนะ นะครับผม
ผมใช้คำว่าจำเป็นเนี่ย
มันจะเป็นแบบไหนอ่ะมัน
ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ
ครับ
จะเห็นว่าผมกำลังชี้ขาด ด้วยประโยคที่พูดออกมาว่าจำเป็นว่าคนอามีคือถ้าไม่ใช่มุจตะฮิดในเรียกอามี
ครับ ครับ
จะต้องสังกัดมัซฮับหนึ่งมัซฮับใดจากบรรดามัซฮับของมุจตะฮิดเนี่ยนะครับ
ครับผมครับผม
มันอัลฮัมดุลิลละห์ผนวกกับประเด็นที่ท่านอาจารย์อาริฟินกำลัง หยิบยื่นมาเพื่อให้อธิบายต่อพอดีว่า
ครับ ครับ
ค้างไว้เมื่อสักครู่นี้ว่าเมื่อผมพูดว่าจำเป็นเนี่ยผมจะต้องอ้างอิงได้ว่านักปราชญ์เขาตัดสินมานะครับไม่ใช่ว่าอาจารย์ศิรยุดดีนเป็นคนตัดสินนะ
ครับ
ว่าจำเป็นว่าบุคคลที่ไม่ใช่มุจตะฮิดจะต้องสังกัดมัซฮับ
อืม
ประกอบกันกับคำถามนี้แล้วอธิบายไปในครั้งเดียวกันเลยนะครับก็คือว่าเป็นการปฏิบัติตามนัยยะจากพระคัมภีร์อัลกุรอาน
ครับผม
เพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่ง
อืมเป็นคำสั่งจากอัลลอฮ์ใช่ไหม
ถูกต้องครับเป็นคำสั่ง
อายะไหนฮะ
ฟัสอะลูอะลัซซิกริอินกุนตุมลาตะอะละมูน
อ๋อครับผม ครับผม
เมื่อสักครู่ท่านอาจารย์อาริฟีนพูดถึงคำว่ามีความสามารถจะอิสติมบาตฮุกกลมออกมาเนี่ยเราลองแปลกันก่อน
อ่ะลองวินิจฉัย
เรา อ่าเราเราลองแปลกันก่อนนะครับสองคนเนี่ยช่วยกันแปลฟัสอาลูเนี่ยท่านอาจารย์อาริฟีนรู้เลยว่าฟาตัวแรกเนี่ยฟาเนี่ยแปลว่าอะไรด้วยรากศัพท์ก่อนนะครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
อ่าแล้วก็อิสอัลอิสอาลูแปลว่าอะไรอะลัซซิกรีแปลว่าอะไรนะครับอินกุนตุมลาตะละมูนแต่แปลออกมาตามศัพท์เนี่ย
ครับ ครับ
เกี่ยวกับการที่อามีจะต้องสังกัดมัซฮับตรงไหน
ครับผม
ถ้าแปลตามศัพท์ก่อนจงถามผู้ที่มีความรู้
ความรู้
มีวิชานะครับหากว่าเราไม่รู้
ครับผม
มันโยงมาได้อย่างไร
แสดงว่า
มันมีมันมีกระบวนการในการถอดนัยยะออกมาไงครับ
ครับผม
แม้กระทั่งวรรคที่ผมกำลังจะหยิบยกขึ้นมาเพื่อเป็นหลักฐานตอบท่านอาจารย์อารีฟีนว่าการที่คนอามีสังกัดมัซฮับถือว่าเป็นการปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์หรือเปล่าก็มีกระบวนการด้วยว่าวรรคเนี่ยนัยยะของมันเนี่ยนะครับนักวิชาการเขาบอกเอาญะบัลลอฮุตะอาลา
ครับผม
อัสซุอาลาอาลามันลัมยะลัม อัลลอฮ์ทรงบังคับใช้
อืม ครับ
ให้ถามให้ไต่ถามสำหรับผู้ที่ไม่มีความรู้ ฟยะตะรัตตบุอะลัยฮิลอัคซุบิกอลิลกอยรี
ครับ
เมื่อต้องไปถามผู้ที่รู้
ครับผม
ผลพวงก็คือผู้ที่ไปถามเนี่ยจะต้องยึดถือเอาคำพูดของผู้ที่ถูกถาม ฟะซาลิกะไอนุตตักลีด ดังกล่าวนั้นนะครับก็คือประเด็นที่
อืม
ว่าด้วยเรื่องการสังกัดมัซฮับตกลงเมื่อพิจารณานะครับความจากโองการนี้ก็แปลได้ความว่าอัลลอฮ์ทรงสั่งใช้ผู้ที่ไม่มีคุณสมบัติในทางวิชาการที่จะรู้หลักการปฏิบัติศาสนกิจของพระองค์ได้ให้ไปถามผู้ที่มีคุณสมบัติ
ครับผม ครับ
และเมื่อไปถามแล้วก็ต้องยึดเอาคำพูดของเขาเป็นหลักปฏิบัตินั่นเองครับ
ครับผม ที่อัลซิกรีนี่นะฮะผู้ที่มีความรู้เนี่ย หมายถึงกลุ่มใดฮะเป็น คือปราชญ์มุจญะฮิดหรือไม่หรือว่าผู้ที่เพียงแค่แปลอัลกุรอานแล้วก็แปลหะดีษเป็นอย่างเดียว
ตรงนี้เนี่ยนะครับมีกล่าวไว้ในหนังสือ บุลูกุสซูลเนี่ยนะครับ
ครับผม
ผู้ประพันธ์คือท่านเชคมุฮัมมัดฮัสซันินมัคลูฟ
ครับผม
จริงๆแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยนะครับผมมีความลุ่มหลงในสำนวนการประพันธ์หนังสือของท่านเชคท่านนี้มากอัลมารฮูมนะครับเสียชีวิตไปแล้ว
ครับผม ครับ ครับครับ ครับผม
อดีตเคยดำรงตำแหน่งเป็นมุฟตีของประเทศอียิปต์
ของประเทศอียิปต์
นะครับ
ครับ
ท่านได้พูดเอาไว้ว่า ไอกระบวนการที่ว่าเนี่ยนะครับอะลาซิกรีเนี่ย
ครับ
ผู้รู้ที่ว่าเนี่ยนะครับก็คือผู้รู้ที่หมายถึงมุจตะฮิดด้วย
มุตตะฮิดเลยใช่ไหม
ครับผมและในขณะเดียวกันอาจหมายถึงผู้รู้ที่เป็นมุกอลลิดคือคอยรายงาน
มุกอลลิด นากินว่างั้นน่ะ
คอยบอกต่อก็คือนากิล
นากินผู้ถ่ายทอด
ครับถูกต้องตัวอย่างเช่นถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับถามผมหรือถามท่านอาจารย์อารีฟีนว่าการละหมาดเนี่ยจะต้องมีเจตนาไหม
อืม ครับ ครับ อืม ต้องมีเลยฮะ
วิธีการก็คืออ่าผมก็จะตอบเนี่ยนะครับผมก็จะตอบในฐานะผมเป็นผู้รู้แต่เป็นผู้รู้ที่ไม่ใช่เป็นมุจตะฮิด
ครับ ครับ
เป็นผู้รู้ที่ศึกษาข้อมูลของมุจตะฮิดที่ชื่อว่าชาฟิอี
ครับผม ครับ
เราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาอะลัยฮิวะริดวานุมานะครับว่ามัซฮับชาฟิอีเนี่ยถือว่าจะต้องตั้งเจตนาในการละหมาด
ครับ
เจตนาให้มีขึ้นพร้อมกันกับการตักบีเราะตุลอิหรอมอย่างนี้เป็นต้นครับผม มันจึงเรียกว่าเป็นการตามตามตรง หรือตามโดยผ่านคนกลางนั่นเอง
ครับผม แสดงว่าอายะนี้ฟัสอาลูอัลซิกริอินกุนตุมลาตะอะละมูนเนี่ยเป็นอายะที่บ่งชี้ถึงการมีมัซฮับใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เพราะว่าคนคนอาวามเนี่ยคนที่ไม่มีความรู้ ในประเด็นใดประเด็นหนึ่งเรื่องของศาสนาอย่างถ่องแท้เนี่ย เขาก็จะต้องไปถาม ผู้ที่มีความรู้
ผู้ที่มีความรู้ และเมื่อไปถามแล้วได้รับคำตอบมาก็จะต้องยึดเอาคำตอบนั้นปฏิบัตินะครับเมื่อสักครู่ผมได้พูดใน
ครับผม ทีนี้ ครับผม
วัจฮุลอิสติดลานว่า
ครับผม
ฟะซาลิกะอัยนุตตักลีด
ครับผมทีนี้
ครับผม
ตามที่ปราชญ์ได้ได้อธิบายว่า อะลัซิกรีตรงนี้คือผู้ที่มีความรู้ด้านของมุจตะฮิด
ครับผม
คือผู้มีความรู้ด้านของมุจตะฮิด
ครับ
ถ้าหากว่าเราจะไปถามในเรื่องของ เอ่อเราทำอามัลอิบาดะห์เนี่ยเราเราต้องเนียดไหมเนียดพร้อมกับการทำอามัลอิบาดะห์ไหม เราจะไปถามมุจตะฮิดเนี่ยเราก็ไม่อยู่ยุคของเขา
ถูกต้องครับ
เราจะถามอิหม่ามชาฟีอี
ถูกต้องครับ
ก็เราไปถามไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ยุคเดียวกับอิหม่ามชาฟีอี
ถูกต้องครับ
ทีนี้ เราก็ไปถามบรรดาอุลามะ
ครับผม
อีกนัยยะหนึ่งของอะลาซิกรีก็คือผู้ที่ทำการนากิลทำการถ่ายทอด
ครับผม ครับ
คำวินิจฉัยต่างๆของปราชญ์มุจตะฮิด
อืม
ที่เขาได้ทำการวินิจฉัยหลักการของอัลกุรอานและสุนนะห์ ดังนั้นคน อาวามทั่วไปเนี่ย พอเวลาเขาถาม ผู้ที่นากินเนี่ยผู้รู้ที่นากินที่ทำการถ่ายทอดวินิจฉัยเนี่ยจากอิหม่ามชาฟีอีเนี่ยแสดงว่าคนอาวามนี้ก็ต้องตามมัซฮับอิหม่าม ชาฟีอีใช่ไหม
ชาฟีถูกต้องครับ
อ๋ออย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับผมเท่ากับว่ามุกัลลิดนะครับก็คือผู้อามีคนนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อได้เลือกตามมัซฮับหนึ่งใดแล้วเนี่ยนะครับก็จะถูกใช้ศัพท์เรียกในภาษาอาหรับว่าเป็นมุกัลลิดแปลว่าผู้ที่ยึดถือตามเนี่ยคราวนี้มุกัลลิดเนี่ยอย่างที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเมื่อช่วงต้นว่า
ครับ ครับ ครับผม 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 ครับ ครับ ครับ
เป็นมุกัลลิดโดยตรงนั่นคือรับฟังเอาคำตอบมาจากมุจตะฮิดเลย
อ๋อครับผม
หรือจะเป็นมุกัลลิดบิวาซิตะห์
อืม
เป็นมุกอลลิดโดยผ่านคนกลางซึ่งคนกลางนี่ก็ไม่ใช่มุจตะฮิดนะครับเป็นมุกอลลิดเหมือนกันแต่เป็นมุกอลลิดที่อยู่ใกล้กว่า
คนกลาง ครับผม ครับผม ครับผม
ใกล้มุจตะฮิดมากกว่าในลำดับชั้นที่สูงขึ้นไปสูงขึ้นไป
ครับผม ครับผม
ในตัวอย่างที่เราได้ยกกันเมื่อสักครู่เนี่ยชัดเจนที่สุดครับ
ครับผม ครับผม
ผมเองสังกัดมัซฮับอิหม่ามชาฟีอีในเรื่องหลักการปฏิบัติศาสนกิจ
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าให้ผมตอบคำถามของท่านผู้ชมนะครับที่ว่าละหมาด
ครับผม
จะต้อง มีเนียดหรือไม่มันก็อยู่ตรงที่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยท่านที่ถามผมเนี่ยนะครับสมมุติว่ามีท่านหนึ่งถามผม
ครับ ครับผม
ท่านสังกัดมัซฮับใด
ครับ
ถ้าท่านสังกัดสังกัดมัซฮับชาฟีอีเหมือนผมผมสามารถที่จะ ตอบนะครับในฐานะเป็นคนกลางแต่ในขณะเดียวกันผมก็เป็นมุกัลลิดนะครับเป็นผู้ที่ตามตัวอิหม่ามชาฟีอีอยู่เหมือนกัน
ครับ ครับผม ครับผม
แต่ตอบให้ท่านก็จะเป็นมุกัลลิดของอิหม่ามชาฟีอี
ครับ
โดยผ่านคนกลางคือผมซึ่งผมไปผ่านคนกลางอีกหลายร้อยคนนะนะครับกว่าจะถึงท่านอิหม่ามชาฟีอีจริงๆ
ครับผม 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 ท่าน ผู้ชมที่เคารพครับ เราจะพอสรุปได้ก็คือว่า อัสซะลฟุสซอลิฮ์เนี่ยก็คือบรรพชนที่ได้ถูกรับรองจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
และก็มัซฮับของซะลัฟที่หลงเหลือในปัจจุบันที่เรากำลังยึดถืออยู่ก็มีสี่มัซฮับนะครับที่เลื่องลือก็คือมัซฮับชาฟิอีมัซฮับ ฮานะฟีมัซฮับมาลิกีมัซฮับฮัมบาลี นะซึ่งอัลฮัมดุลิลละห์ พวกเราถือว่า ไม่หลงทางแล้วเพราะอยู่ในแนวทางที่
อัลฮัมดุลิลละห์
ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันและรับรองเอาไว้ในตรงนี้
อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
เวลาของเราหมดเพียงแค่นี้แล้วครับอินชาอัลลอฮ์ มาพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
دبر ورا شيء شمالي شمالي.